ครับถังเบียร์
สวัสดีครับผม
ครับผมโอ้โหมาถามมาแล้วการเป็นเขาบอกวันนี้กำลังจะบินไปเกาหลีด้วย
ใช่ครับผม วันนี้พอเราเสร็จงานก็จะบินไปที่เกาหลีครับ
ในบิน บินไปทั้งหมดกี่กี่คนแล้วจะบินทั้งหมดกี่คนเลย
จริงๆ อ่าจริง ๆ ไปทั้งหมดเลยครับ ทั้ง สิบสอง คนรวมทั้งผู้โชคดีที่ทำกิจกรรม
อืม
ด้วยครับผมก็จะบินไปด้วยกันวันนี้
เออ มีการมีการเตรียมตัวยังไงบ้างจะไปเกาหลีแล้ว
จริงๆ เตรียมตัวก็คือเสื้อผ้าครับ
อ่า
กับยายาประจำตัวของเรา แล้วก็เตรียมใจไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
เออเออ เออเตรียมตัว
ครับผมแล้วก็ ใช่ครับผมก็ บรรยาอากาศที่นั่นก็ค่อนข้างหนาวก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าหนาๆนิดนึง
จะหนาว เออเพิ่งหายป่วยเพิ่งหายป่วยด้วย
เนี่ยครับ ต้านภัยหนาวใช่เพิ่งหายปวดแต่หายดีแล้วครับผม
เออหายดีๆแล้วเนาะนะคะอ่ะถามเรื่องงานการการเตรียมงานเพลงแล้วกันตอนนี้เตรียมงานไปถึงไหนแล้ว
ใช่ครับใช่ ครับผม สำหรับเพลงถังเบียร์นะครับก็ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วครับส่วนวันที่
อืม
สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะเป็นการปล่อย เอ็ม วี ออกมายังไงก็
เออ
วันนี้นะคะที่งานสุดสัปดาห์นี้ถังเบียร์ก็เตรียมเพลงเป็นซิงเกิลแรกของถังเบียร์มาร้องบนเวทีนี้ด้วย
ครับ เออชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าโลกมันกลมครับผม
โลกมันกลมเป็นแนวเพลงแบบไหนอะไรยังไงบอกหน่อย
เป็นอาร์ แอนด์ บี ช้าๆ
สบายสบายฟังง่ายๆอย่างเงี้ยคิดว่าแบบหลายคนอาจจะมองเฮ้ยถังเบียร์จะต้องแบบเป็นแบบเต้นๆไปอะไรอย่างเงี้ย
สบายๆครับใช่ ใช่ครับผม เออจริงๆถังเบียร์มีหลาย moment หลายมุมครับ
อ่า
คือเหมือนแบบ อย่างเพลงช้าเราปล่อยออกมาเพื่อให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเราแบบว่า
ครับ
เออ เราร้องแบบนี้ก็ได้ เราไม่เยอะก็ได้
เออ เออ
หรือจะให้ร้องเยอะๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ทำได้หมดเลย เออ
ครับผมอยากให้อยากให้มองหลายๆอยากให้เห็นถังเบียร์ในหลาย ๆ มุมเหมือนก่อนถังเบียร์ตัดผมก็จะเป็นอีกบุคลิกนึง
อืม อืม
หลังตัดผมก็อีกบุคลิกนึงก็อยากให้เห็นหลายๆมุมจะได้ไม่เบื่อถังเบียร์ครับ
เออ อ่าโอเคสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานเพลงหน่อยละกันครับผม
ครับผมก็ยังไงขอฝากติดตามผลงานเพลงของถังเบียร์ด้วยนะครับ เพลงโลกมันกลมนะครับวันที่
อืม
สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับถังเบียร์ก็จะปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้ว แล้วก็ฝากผลงานของเพื่อนๆทั้ง สิบสอง คน True Academy Fantasia Season สิบ ด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆเลยไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมครับ